สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ วันนี้นะผมได้มาอยู่ที่จังหวัดลำปางครับ เดินทางมาถึงตะคืนนี้นะผมกับอันหมู่ปะหลวง ทองสุกนะฮะปะหลวงเซิร์ชปะหลวงบ้านหมู่หนึ่งสีถ้อยนะแล้วก็ปะหลวงดมหมู่สิบเอ็ดนะฮะแล้วก็ปะหลวงสันนะหมู่สี่ เราเดินทางมาที่ นี่ครับศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนของจังหวัดลำปางครับ ซึ่งเจ้านี่ฝนตกครับแต่คืนนี้เรามาถึงกันประมาณ สามสี่ ทุ่มละแล้วก็มีการเข้าไป แยกห้องพักนะฮะกิจกรรมวันนี้ ก็สืบเนื่องมาจากครับ ผมได้รับการประสานงานจากปอาวุโสนะอำเภอแม่ใจนะโดยที่อันนายอำเภอแม่ใจ ท่าน นายอำเภอพีรัตน์จันทิมาครับได้ประสานให้ทาง G-Folk นะฮะ มาเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับอำเภอแม่ใจในการเข้าร่วมการฝึกอบรมนะเป็นการฝึกอบรมอำเภอน้ำร่องนะซึ่งบอกตามตรงนะว่าข้อมูลในเรื่องของการฝึกอบรมนี่ผมก็ยังบ่มีรายละเอียดนักตะใดนะฮะพอตื่นเจ้าขึ้นมาก็เลยอยากจะมา เก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้พอได้หันกันนะฮะโดยเฉพาะพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจว่าวันนี้ G-Folk ก็ได้มาเป็นตัวแทนของพ่อแม่พี่น้องได้เข้ามาฝึกอบรมตัวเองแล้วก็วันนี้ครับจะมีการฝึกอบรมอะไรอย่างพ้องเนี่ยเขาจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับเพราะว่า ในอำเภอนะเปิ้นก็อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้ พัฒนาไปพร้อมๆกันนะเพราะฉะนั้นสื่อในการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้ขับหูไปพร้อมๆกับนักขับเคลื่อนนะชุดนี้ที่มาอบรมนะฮะประมาณร้อยกว่าคนนะฮะที่ผม หูข้อมูลมาก็เปิ้นจะเรียกว่าเป็นการฝึกอบรมนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ นำการเปลี่ยนแปลงนะฮะ เป็นอำเภอน้ำร่องแล้วก็ จะมีการฝึกอบรมพัฒนากันจะได้พองเดี๋ยววันนี้เราได้ฮู้ได้หันไปพร้อมๆกันเลยครับผม ซึ่งตอนนี้ครับจุดที่ผมยืนอยู่กับเป็น หน้าศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนของจังหวัดลำปางนะฮะ นี่ครับ ก็จะมีป้าย พัฒนาคือสร้างสรรค์เนี่ยสพชลำปางนี่ครับ นั่นก็คือ อักษรย่อของศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนลำปางนะฮะ สถาบันการพัฒนาชุมชนกรมพัฒนาชุมชนและกระทรวงมหาดไทยนะครับผมนี่กระทรวงมหาดไทยดูแลอยู่นะฮะ นี่ครับด้านหน้า ถ้าใครเคยมาแล้วก็คงจะนึกภาพออกแต่ผมมาเป็นครั้งแรกครับ พอดีว่าวันนี้ตื่นเจ้าน้อยแล้วก็ <coughs> ฝนมันตกนะฮะ ก็เลย เดินออกมาสำรวจพื้นที่เพื่อที่จะให้ สมาชิกหรือว่าพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจ ที่ติดตามช่อง YouTube ได้ฮู้ได้หันตัวนะฮะ สถานที่ก็ร่มรื่นมากครับเขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้นะฮะ ถ้าเข้ามาในฝั่งซ้ายนี่ก็จะเป็นศาลพระภูมินะฮะ อ่าส่วนฝั่งขวานี่ก็จะเป็น แท่นประดิษฐาน ของ พระพุทธรูปนะฮะเป็นพระพุทธพัฒนา ประชานาถนะฮะ นี่ครับ ประดิษฐานองค์สวยงามเลยครับผม อ่า อันนี้ส่วนมาด้านทางด้านขวาเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมลองมาเดินดูสักหน่อยครับว่า บริเวณพื้นที่ที่เฮาใจฝึกอบรมในวันนี้จะมีลักษณะจะได้พ่องนะฮะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอนะ ที่รัฐจันทิมานะที่ให้โอกาสกับ G-Folk ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการอบรมในครั้งนี้ตัวนี้นะครับผมแล้วก็มีความยินดีแล้วก็เป็นเกียรตินะครับที่จะได้มาเป็นสื่อให้กับพี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้มาครับรู้ข้อมูลข่าวสารในการทำงานของอำเภอไปพร้อมๆกันครับ เนื่องจากว่าอำเภอของเฮานะอำเภอแม่ใจได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนนะฮะ หนึ่งในบลาย บลายตำบลในบลายอำเภอในประเทศไทยนะที่ได้เข้าฝึกการอบรม ในครั้งนี้นะฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าจะมีทั้งหมดกี่อำเภอนะที่ได้รับคัดเลือกมานะฮะส่วนข้อมูลตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเขาก็จะไป ถามรายละเอียดจากท่านนายอำเภอในคลิปต่อๆไปนะครับผม ก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่า ในเรื่องของ ข้อมูลของการ การปกครองการเมืองการปกครองนี่ของผม G-Folk นี่บอกค่อยถนัดตัวใดนะครับเพราะว่าเขามาทั้งสายดนตรีสายกีฬาแล้วก็สาย ลุยๆกับเจ้าบ้านนะครับผม ก็ในเนื้อวันนี้ได้มีโอกาสมาก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับในการเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ให้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้หู้ได้หันได้พัฒนาไปพร้อมๆกัน นอกจากผมแล้วนะฮะก็จะมีสมาชิกเกินกึ่งนะฮะจะเป็นผู้นำของ หมู่บ้านนะฮะนั่นคือกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ได้เป็นตัวแทนได้เข้าฝึกอบรมในครั้งนี้เหมือนกันนะฮะรู้สึกว่าจะ หกตำบลหกสิบห้าหรือหกสิบหกหมู่บ้านนี่แหละครับ อย่างน้อยๆหมู่บ้านละหนึ่งคนเนี่ยปหลวงปกำนันมาแน่นอนครับผมแล้วก็จะมี ทางพระสงฆ์ก็มีประมาณสามรูปครับส่วนภาคอื่นๆก็ยังมีภาครัฐ ภาครัฐการทำงานของภาคราชการภาครัฐก็มีแห่งหลายหน่วยงานที่เข้ามาอยู่ส่วนจะมีไผ่จะได้พองนี่ก็เดี๋ยวเขาก่อยหู้ก่อยหันไปพร้อมกันครับเพราะว่า หลายๆท่านนะผมก็เคยหันหน้าค่าตามาหลายครั้งนะฮะ สวัสดี ก็ หันหน้าค่าตาปะกันมามาหลายครั้งแต่ยังบ่เคยจำจื่อกันได้จริงๆจังๆสักเตื่อนะฮะอยู่บ้านแม่ใจด้วยกันนี่ บางทีตักกันนี่ก็จำจื่อบ่ได้จำหน้าได้นะฮะแต่วันนี้คิดว่าน่าจะมา พบปะกันแล้วก็เดี๋ยวมาทำความรู้จัก ผู้นำของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านในอำเภอแม่ใจได้นักขึ้นครับผมถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่จะได้มาทำความรู้จักกับอันผู้นำเจ้าบ้านนะครับแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทำงานในอำเภอเพื่อในอนาคตในการประสานงานการทำงานระหว่างเจ้าบ้านระหว่าง G-Folk ระหว่างข้าราชการหน่วยงานรัฐก็ อาจจะติดต่อประสานงานกันได้ง่ายขึ้นการพัฒนากันน่าจะเป็นไปได้ง่ายขึ้นตัวนะผม ซึ่งตอนนี้ครับจุดที่ผมยืน นี่ก็จะมีซุ้มเช็คอินนะฮะแล้วก็นี่พื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาพัฒนาคุณภาพชีวิตจิตอาสา บริการศูนย์ฝึกอบรมมาตรฐานแห่งล้านนาครับนี่จังหวัดลำปางนะครับ โอ้บรรยากาศเป็นเหมาะขนาดครับ เป็นพื้นที่ ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับเดี๋ยวเราจะได้มาศึกษาเอาไว้ไปพัฒนาที่ อำเภอแม่ใจของเขาโดยเฉพาะหนองเล็งซ้ายนะตอนนี้เป็นกองดินโล้นๆนี่ในอนาคตอาจจะต้องใจความรู้ข้อมูลต่างๆที่ได้รับการฝึกอบรม อ่าของ กำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ทุกๆภาคส่วนไปช่วยกันพัฒนาหนองเล็งซ้ายของเขาครับ ถ้าปล่อยให้ หน่วยใดหน่วยดึงหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งพัฒนาหนองเล็งซ้ายนี่คงจะเป็นไปลำบากครับถ้าแบบร่วมไม้ร่วมมือกันนะฮะ เพราะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากครับแล้วก็ค่อนข้างจะ ใจงบประมาณสูงและความสามารถของคนสูงเลยครับผม เพราะฉะนั้นความสามัคคีของเจ้าอำเภอแม่ใจครับไม่ใช่เฉพาะผู้นำหมู่บ้านนะโดยเฉพาะเจ้าบ้านนี่แหละครับผมคิดว่าน่าจะเป็นกำลังสำคัญ ที่จะต้องมาช่วยขับเคลื่อน หนองเลงซ้ายหรืออำเภอแม่ใจของเขาในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะบ่ใจเฉพาะหนองเลงซ้ายนะผมว่า บอกว่าจะเป็นปางปุนเลาะผาแดงนะฮะ แม่ปื้มนะฮะ ป่าเมียง มูนี่นะผมว่าเป็นจุดสนใจที่จะผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ในอนาคตของอำเภอแม่ใจเลยทีเดียวครับ เนี่ย วันนี้ผมคิดว่าผู้นำหมู่บ้าน ก็จะได้รับความรู้แหม เยอะเลยครับเพิ่มในการ ที่จะนำไปพัฒนาหมู่บ้านนะฮะ ในอำเภอแม่ใจของเขาครับ ส่วน พื้นที่ตรงนี้ครับที่ผมเดินมาถึงจะเป็นอาคารที่จะใจ การ ฝึกอบรมในภาคเจ้านะฮะแต่ตั้งในนี่ผมยังไม่ได้เข้าไปดูเตี่ย ว่ามันมี ลักษณะจะได้เพราะว่าหลังจากที่มีการรับประทานอาหาร เจ้านะฮะ อาหารเจ้านี่เปิ่นมีโปรแกรมว่าคือ เข้ากินได้เจ็ดโมงถึงแปดโมงแล้วก็หลังจากนั้นจะต้องมาลงทะเบียนตัดติตึกนี่ครับ นี่ฮะเป็น อาคาร หอประชุมทิพย์ช้างนะฮะนี่ อ่าเป็นศูนย์ฝึกอบรมประชาชนศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนลำปางครับ อันนี้จะเป็นอาคารที่เขาจะใจฝึกอบรมกิจกรรมในภาคเจ้าวันนี้นะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นโมเดลของโคกหนองนานะครับ โครงการใน พระราชดำรินะฮะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็ตอนนี้อาคารต่างๆก็เนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมได้หันไปพร้อมๆกันกับผมนี่แหละครับ ผมก็มาถึงแต่คืนนี้มันมืดแล้วมาใคร หันอย่างชัดเจนนะ ส่วนพื้นที่ผมคิดว่าน่าจะกว้างกว่านี้นะฮะน่าจะมีพื้นที่ด้านในด้านหลังตัวแต่เขายังแบบไปเตี่ย นะฮะ ว่าเดี๋ยวผม จะพาท่านผู้ชมไปดูบรรยากาศการรับประทานอาหาร ในตอนเจ้าตัวนะฮะซึ่ง วันนี้กิจกรรมของการฝึกอบรมก็มีการนัดหมายให้ นักขับเคลื่อนทุกๆคนนะฮะใส่ชุด ผ้าไทยนะฮะก็วันนี้ผมใส่ชุดนี้นอนก็เลยตื่นมาก่อนยังไม่ได้ไปเปลี่ยนชุดเตี่ยเดี๋ยวเขาก็คงต้องไปเปลี่ยนชุดเพื่อให้ มีความพร้อมเพรียงกันนะฮะ และนี่จะเป็น อาคารที่ใจรับรอง ผู้เข้าร่วมอบรมนะฮะ อาคารแรกนี่ก็จะเป็นอาคารสามจั้นครับเฮือนขะเจ้านะฮะนี่ ผมมาแน่ใจเหมือนกันว่าคำว่าขะเจ้านี่มันแปลว่าอะไรอย่างนะ เฮือนนี่หูอยู่นะฮะเป็นเรือนนะฮะ อาจจะเป็นชื่อธรรมดาชื่อเฉยๆหรือมีความหมายหรือเปล่าผมมาแน่ใจนะฮะ อาคารนี้มีสามชั้นครับห้องนอนเป็นงามขนาดนะฮะ สวัสดีครับ ตะคืนรับเหมาะครับ รับเหมาะอยู่เนาะ <laughs> ครับ นี่ นี่ครับก็มีจ้องมีล่มไว้บริการให้ นี่ครับ คนที่มาอบรมได้ใจตัว
ตอนเช้าที่โรงอาหารคุณนะจ๊ะ
<laughs> โรงอาหารแล้วครับอ๋อ
ค่ะที่ไหนก็
อ๋อได้ครับ
สีชมพูเนี่ยเลยเจ้าเจ้า
อ๋อครับผม เดี๋ยวป้ากันพูดนะครับ <laughs> นี่ฮะ
จ้าเจ้า
พ่อหลวงแม่หลวงมาหมดนะฮะแล้วในการฝึกอบรมครั้งนี้คิดว่า แต่ละท่านก็จะได้ความรู้ปิกไปพัฒนาอำเภอแม่ใจของเขา อย่างนักอย่างแน่นอนครับ ส่วนตะคืนผมก็ได้พักอยู่ ตึกอาคารนี้นะฮะ จื่ออาคารผมจำมาได้ครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะยาวหน่อยแล้วก็จื่อมันแปลกๆหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราลองไปอ่านป้ายสักคำ นี่ฮะเป็น เป็นบรรยากาศรอบๆนะฮะอาคาร ที่ผมอยากจะให้ท่านผู้ชมแล้วก็ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจมาได้ฮู้ได้หันด้วยกันนะอันนี้ก็เป็นซุ้ม น่าจะเป็นซุ้มทางหลอดเข้าอาคารตัวอย่าง นี่ฮะ ฐานบำรุงดินและปลูกไม้เลื้อยนี่เป็นซุ้ม ข้างๆก็เป็นปลูกข้าวโพดนะฮะ นี่ครับเป็นเฮือนอลัมพังนะฮะนี่เฮือนอลัมพัง นี่ในห้อง อุปกรณ์การพักอย่างครบหมดครับห้องน้ำสะอาดนะฮะที่นอนนอนนุ่มสบายฮะ บรรยากาศ เหมือนโรงแรมเลยครับผม ก็ถือว่า นี่ฮะ เป็น โอกาสดีนะฮะที่ผมได้เข้ามามีส่วนร่วมในการฝึกอบรมครั้งนี้ตัวนะฮะก็เดี๋ยวถ้าจะได้ผมจะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในการเป็นสื่อประชาสัมพันธ์นะฮะ ก็ขออนุญาตเป็นสื่อในสไตล์ของ G-Folk นะครับผมก็เป็น ลักษณะของอ่า ชาวบ้านมาแอวมาฮู้มาหันมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะข้อมูลหลายๆอย่างผมก็ยังไม่ได้ ทราบรายละเอียดในเชิงลึกเตื่อนะฮะแต่ถ้ามีข้อมูลอะไรอย่างที่อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับรู้ไปพร้อมๆกันเขาก็จะถามฮื้อนะครับผมก็ถ้าจะได้ก็เดี๋ยวถ้าเจอนายอำเภอหรือว่าเจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นดูแลเรื่องของการฝึกอบรมว่าจะมีการฝึกอบรมอะไรอย่างพ่องมีฐานอะไรอย่างพ่องนั่นเดี๋ยวเขาก่อยๆเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน และก็วันนี้เป็นวันแรกครับรู้สึกว่าผมจะต้องมาอยู่ที่นี่ประมาณสี่วันนะฮะก็ได้กลับวันศุกร์นะฮะเนาะก็เดี๋ยวถ้าจะได้ หลังจากกลับไปถึงบ้านแล้วสี่วันนี้ก็คงจะต้องอัปเดตลง อ่า YouTube ให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันนะเพราะฉะนั้น วันนี้และแหมสี่วันนี้ผมยังไม่ได้อัปเดตลง YouTube อยู่แน่นอนนะครับข้อมูลนี่จะได้ ออกไปสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องก็คงจะหลังที่เขาอบรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ สวัสดีครับ ไปกินข้าวนะครับเนาะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ